สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมวันนี้จินตนาจะเสนอแนวทางค่ะ คนตระกูลแสนสุขค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจินตนาลงไปให้ก่อนหน้านั้นแล้วเนาะคะวันที่ 20 ค่ะ ได้ตัวเลขแนวทางของคนตระกูลแสนสุขจากเจ๊แดงคนเดิมค่ะคุณผู้ชม ช่องของเจ๊แดงคนเดิมเพิ่นให้จินตนามาเนาะค่ะก็ให้มาลงเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะมือ งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ก็จวนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้วเนาะค่ะ 30 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาก็ลงให้ไปก่อนวันที่ 20 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ พอดีเพิ่นผัดมีโค้งสุดท้ายมาอีกค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยมื้อนี้วันที่ 30 จินตนาก็จะลงให้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่น ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งให้ได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ 1 เมษายนก็ใกล้ฮอดมื้อเลขออกแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ไปหาสลากกินแบ่งทันค่ะก็ฟ้าวเอามาลงให้ค่ะคุณผู้ชมหน้าตาบ่ทันได้ทาแป้งทันได้หวีผม <laughs> หัวแต่หวีเมื่อกี้มันหยองๆค่ะคุณผู้ชมก็เลยฟ้าวอยากมาลงเลขก่อนค่ะเนาะเวลามันจวนค่ะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแนวทางทันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอันเป็นอีหยังที่ฟ้าวๆเพราะมันไกลมันจวนเวลาจินตนาจะมักเป็นคนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม มาเอื่อยๆอยู่ค่ะบัดพอฮอดใกล้เวลามาก็เป็นฟ้าวหัวซักหัวขวมเนาะค่ะก็เลยกลายเป็นว่า จั่งใดล่ะบ่ถูกหลักปานใดเนาะค่ะคุณผู้ชม ไม่ถูกลักษณะเท่าไหร่เพราะว่าบ่รู้จักเตรียมไว้เนิ่นๆนะคะแต่ถ้าเนิ่นๆก็ย้านคุณผู้ชมลืมอีกล่ะค่ะจินตนาก็ได้ย้านลืมค่ะอันลงไว้โดนไว้นานหลายก็ย้านลืมตัวเลขเนาะค่ะจินตนาก็เลย เอามาลงให้ช่วงจ่อๆมอๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้จำได้นำค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชมของคนตระกูลแสนสุขเนี่ยเพิ่นเข้ามาตลอด เห็นเจ๊แดงเพิ่นบอกว่า อันเข้ามาตลอดแล้วงวดที่แล้วเป็นหยังคือหลุดจังซี่เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วบ่มีบ่ว่าไผหลุดค่ะคุณผู้ชมหลุดหมดเลยค่ะอาจารย์ดังปานใดก็หลุดค่ะคุณผู้ชมดังแค่ไหนก็มีหลุดค่ะเฮ็ดจั่งใดก็หลุดค่ะคุณผู้ชม มันฉุดไม่อยู่หรอกเพราะว่าเขาหมุนอยู่หม้องหนึ่งเฮามาเฮ็ดคำนวณอยู่หม้องหนึ่งเนาะค่ะคุณผู้ชมเพื่อสิให้มันไปตรงกับของเขาหมุนมันโอกาสดีที่สุดแล้วก็ ดวงดีที่สุดนะคะที่จะหมุนมาตรงกับเลขที่เฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะบ่ต้องซีเรียสค่ะคุณผู้ชมเบิ่งให้ม่วนให้เพลิน เบิ่งให้มีความสุขแหมค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขให้มีความสุขในการเพลิดเพลินในการเบิ่งนะคะ เฮามักเฮาก็จัดค่ะคุณผู้ชม บ่มักเฮาก็ผ่านแค่นั้นนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางเนาะ ได้มาโดยการคำนวณ เพิ่นก็คำนวณมาให้ เพิ่นก็ให้อยากถืกค่ะคุณผู้ชม แต่มันก็จำเป็นค่ะ คันถืกก็ดีไปค่ะ คันบ่ถืกก็ โอ้ย ก็แค่นี้ก็พอค่ะ บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันไทบ้านเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แบบภาษาบ้านๆ เพิ่นว่า แนวมันบ่มีฮากนะคะ มันก็บ่ยั่งยึดอยู่หม่องใดเป็นหลักเป็นแหล่งได้เนาะค่ะคุณผู้ชม มันก็จะไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหมค่ะ ก็จำเป็นนะคะ อันนั้นก็ได้เนาะ ก็สิคือเป็นไปจั่งซั้นอยู่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันก็มีเข้ามีหลุดล่ะ เฮาก็ต้องเบิ่งให้เป็นแนวทางค่ะ คำว่าแนวทางก็เบิ่งไปว่า โอ้ มันมาตัวนี้ซื่อๆ ตัวนี้ มันไปตัวนี้ซื่อๆ ตัวนี้ อันเพิ่นจับมาสิมันสิถืกบ่ล่ะ เฮาก็ต้องเบิ่งไว้ วิเคราะห์ไปนำกันค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขเพิ่นเฮ็ดมาให้เห็นๆ เฮาก็วิเคราะห์นำกันเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกใบ้มาเนาะค่ะ คันบอกใบ้มานี่ ห่วย ใบ้ผิดอยู่แล้วค่ะ บ่แม่นบอกเป็นปริศนาเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดคำนวณมาแหมค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นเลขบอกใบ้เนาะค่ะ ก็คันเลขบอกใบ้ก็ยังยากอยู่เด้ ก็อันเป็นคำนวณนี่เฮาก็เห็นแล้ว เฮาก็วิเคราะห์เอาค่ะเนาะ เฮามักแหม เฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ ฮ้อนบ่ค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้แดดจ้าแฮงๆ จินตนาก็เลยอดสาเปิดแอร์ แล้วก็นั่งกับพื้นค่ะคุณผู้ชม พื้นกระเบื้องมันจั่งเย็นค่ะ ดูแลตัวเองแหน่เด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอากาศร้อนเทิงอิหยังมากมายค่ะ ตาก็บวมๆ พร้อม <laughs> อดสาฟังเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม อดสาเบิ่งเอาค่ะ อันมานั่งเว้าเรื่องเลขหลายมันก็วินเลขเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขมันหลายแหมค่ะ มาวินอยู่เด้ ว่าจะบ่มึน บ่มึนงงในดงเลข มันเข้าในดงเลขมันก็บ่ว่าอยู่เด้อค่ะ เลือกบ่ถืกคือกันล่ะ มีแต่งามไปเบิดเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ไปดูของคนตระกูลแสนสุขกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สรุปแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะ ค่ะ สรุปแนวทางของคนตระกูลแสนสุขเด้อค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มา แต่จินตนาลงไว้แต่วันที่ 20 เนาะค่ะเนาะ ลงไว้ให้ตั้งแต่วันที่ 20 ค่ะ ตั้งแต่ต้นงวดหน่อยหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม วิ่งเงินล้านเนาะค่ะ วิ่ง 2 กับ 3 ค่ะ คุณผู้ชม บัดนี้เพิ่นเลยมาให้โค้งสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นวิ่งเงินล้านค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ จินตนาลงไปรอบนึงแล้วค่ะ อันนี้คือต้นงวดนะคะ คุณผู้ชมเนาะ เพิ่นให้มาวิ่งเงินล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์พุ้นล่ะคุณผู้ชม แล้วก็มี 2 กับ 3 ที่เพิ่นให้วิ่งค่ะ 92 72 82 02 68 69 ค่ะ เน้น 92 กับ 02 ค่ะคุณผู้ชม ล่างเพิ่นให้ 72 กับ 82 มา เพิ่นเน้น 82 เนาะค่ะ แล้วก็พองวดนี้ บ่แม่นงวดค่ะคุณผู้ชม พอโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม โค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นให้มานี่นะคะคุณผู้ชม ซูมกันหน่อยหนึ่ง โค้งสุดท้ายที่เพิ่นให้มาค่ะ โค้งสุดท้ายของคนตระกูลแสนสุขเนาะค่ะ สายด่วนเพิ่นให้มา เพิ่นให้มา 296 ค่ะคุณผู้ชม 296 คู่เดียวค่ะ แล้วก็ตัดออกเนาะค่ะคุณผู้ชม ตัดเล่นจาก 296 ค่ะ ก็คือ 96 แล้วก็ 92 ค่ะ กัน 82 ค่ะคุณผู้ชม กัน 82 เพิ่นเลือกเอาหลัก 2 นะคะ จะมาไหมก็สังเกตเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม วิเคราะห์ไปนำกันค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่เคยหลุดจักเทื่อค่ะ คนตระกูลแสนสุขเนาะค่ะ อยู่ในช่องของเจ๊แดงนะคะ คุณผู้ชมอยากเบิ่งประวัติของเพิ่นย้อนไปไกลๆ กว่านี้ค่ะ ประวัติของเพิ่นเมื่อเป็นปี 2 ปีที่ผ่านมา 3 ปีจั่งซี้ก็ย้อนไปเบิ่งค่ะ คุณผู้ชมอยู่ในช่องเพิ่นค่ะ เพราะว่าเจ๊แดงให้จินตนามาเนาะค่ะ คุณผู้ชม คนตระกูลแสนสุขนี่ค่ะ จินตนาก็เลยติดตามมานำเพิ่นมาให้ครบทุกงวดเนาะค่ะ เพิ่นให้มาบัดใดก็เอามาจากเจ๊แดงอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม เจ๊แดงคนเดิมค่ะ เพิ่นมีน้ำจิตแบ่งใจ น้ำใจแบ่งปันมาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของคนตระกูลแสนสุขจากเจ๊แดงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊แดงที่มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันค่ะ แล้วก็คือเข้ามาตลอดนะคะ คุณผู้ชม ก็เพิ่นก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเบิ่งในช่องจินตนาเห็นตัวเลขแนวทางของคนตระกูลแสนสุขคือของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยให้มาค่ะ แล้วก็เลขล่างค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มา 85 ตัวเดียวค่ะ 85 เท่านั้นค่ะ นี่เพิ่นให้มาค่ะ ตัวกันบนเนี่ยคือ 82 นะคะ คุณผู้ชม จะมาไหมก็วิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม บ่แม่นว่าสิเข้าตลอดเด้อค่ะ เพิ่นให้มาก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งตัวเลขแล้วเป็นจั่งใดคะ แนวทางของคนตระกูลแสนสุขอะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขเพิ่นมันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าแล้ว งวดนี้เบิ่งซอยกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ๊แดงค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เอามาวางในช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันในงวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นี้ค่ะ แล้วก็ตัวเลขที่เคยเข้าแบบนี้ ตัวเลขที่ดีๆ แบบนี้ เด็ดๆ แบบนี้ คุณผู้ชมกดติดตามไว้เด้อค่ะ จะได้เห็นตัวเลขแนวทางค่ะ แนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ ที่มาทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม จินตนาได้มาจากเจ๊แดงที่แบ่งปันมาค่ะ เจ๊แดงสั่งลุย ตั้งแต่งวดแรกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่จินตนาเริ่มมีช่อง YouTube ค่ะ ก็เลย ได้มาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ แล้วก็จะต่อๆ ไป ถ้าคุณผู้ชม ถ้าตัวเลขเพิ่นบ่เข้าหรือจั่งใดก็ จินตนาก็ขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าตัวเลขเข้าก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงโชคดีทุกๆ คนเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หวังว่าคือสิบ่จ่มบ่ว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคันเลขบ่เข้า แต่คันเลขเข้านี่ก็คุณผู้ชมก็ดีไปค่ะเนาะ จินตนาก็บ่รู้ว่าจะเว้าว่าจั่งใดค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จงโชคดีทุกๆ คนเด้อค่ะ หมานๆ สู่คนค่ะ ให้มีเงินมีทอง มีไว้กินใกล้สงกรานต์เนาะค่ะ คุณผู้ชม จะได้หมานๆ กัน เพื่อไปเที่ยวสงกรานต์กันเนาะค่ะ ประเพณีไทยเฮาที่จะฮอดนี้ค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ วันที่ 1 ขอให้โชคดีทุกๆ คนเด้อค่ะ ให้หมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินกันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ